มาเบิ่ง มาเบิ่งบักยาง บักยางป่า ฝีมือพ่อใหญ่เตี้ย แซ่บจ้ะ เห็นไหม อร่อยมาก อันนี้บักม่วงแก้ว มากินนำกันเด้อค่ะ มะม่วงแก้ว สุกกำลังแซ่บ โอ้ย มีแต่แนวแซ่บช่วงเนี้ย สิบ่อ้วนได้จั่งใด ทั้งทุเรียน ทั้งผลไม้ป่า เพิ่นบักยาง มากินบักยาง บักยางหลายคักค่ะเนี่ย แบ่งพี่แบ่งน้องกินแล้วก็ยังหลายอีก บักยาง บ่ บักยางพ่อใหญ่เตี้ยไปเก็บมาค่ะ บ่เห็นมาเด้ หรือมาตอนข่อยบ่เห็น <laughs> จ้ะ กินบักยาง อาจสิมาตอนข่อยบ่เห็นก็ได้ บางต้นก็หวาน บางต้นก็ส้ม เนี่ย แบ่งบ้านดอนกอยนำ ป้านั้นก็สิมาเอา เออ แบ่งพี่แบ่งน้องกิน เนี่ย ได้เต็มตาเนี่ย แบ่งพี่น้องบ้านดอนกอยนำ บางต้นก็หวานเด้ป้า บางต้นก็ส้มเนาะ ต้นหวาน หวาน หวานจ้ะ ต้นก็หวานหวาน ต้นจังซี่นะ กลมๆ พ่อใหญ่เตี้ยบอกว่าหวาน มึงนะ ปื๊ด พี่น้อง ให้มึงใกล้ๆ เห็นบ่ ใกล้นะ ปื๊ด สีสันน่ากินมากเลย เนื้อสิเป็นสีส้มๆ เหลืองๆ เลย หวานครับ ต้นหน่วยใดกลมๆ มุ่นๆ น่ะ พ่อใหญ่เตี้ยว่าหวาน แม่นอีหลี เนี่ย เห็นบ่ เอ้ย หยุดแล้ว หวานหวาน หน่วยจังซี่ ปื๊ด เป็นน่ะ บีออก บีออก เนื้อฉ่ำๆ เลยค่ะ ปื๊ด สีส้มๆ พุ้นนะ เบิ่งแน่ น่ากินมากเลย บักยาง หน่วยจังซี่หวานนะคะ หวาน โอ้ย ช่วงนี้สิบ่อ้วนได้จังใด ทั้งบักม่วง ทั้งบักยาง ทั้งบักทุเรียน อ้วนก็ยอม แนวกินแซ่บ <laughs> ผัวก็หาให้กินดี พ่อใหญ่เตี้ย หากินดีค่ะ แซ่บ อร่อยมาก กินไหมลูก หน่วยหน่อยๆ หน่วยหน่อยๆ แซ่บๆ พี่น้อง กินนำกัน ช่วงนี้เป็นช่วงเดือน 5 เดือน 6 ผลไม้ป่าก็หลายค่ะ บักยาง บักแงวนะ บักม่วง แนวกินหลายค่ะช่วงเนี้ย เสียงลูกสาวเมืองการ์ตูน หนูทำไมเปิดเสียงดังจัง ลูกสาวหล่าเมืองการ์ตูน ลดเสียงหน่อยค่ะ พี่น้อง อันนี้หน่วยน้อยๆ คำเดียว แซ่บ บักม่วง บักม่วงแก้วก็มีค่ะนะ ม่วงแก้วส่ำนี้นะ แซ่บดี บ่มักสุกหลายค่ะ มักแบบเหลืองๆ แหน่ เนี่ย เหลืองก้นจั่งซี้แฮ่งแซ่บค่ะ เนื้อบ่เละค่ะ มันเลยแซ่บ บักยาง จ่มเมื่อคืนนี่ว่าอยากกิน <laughs> จ่มเมื่อคืนว่าอยากกิน ตื่นเช้ามา พ่อใหญ่เตี้ยตื่นแต่เช้า แต่เช้า ไปเก็บมาให้กินค่ะ ดีคักบ่ ผัวข้อย หาไสก็บ่ได้ดอก ดีจั่งซี้แม่นบ่ เมียจ่มว่าอยากกิน ตื่นไปเก็บมาให้แต่เช้า ตื่นมาได้กินเลย แซ่บๆ โอ้ย แซ่บคัก ลึกทางในเลยค่ะ หน่วยจั่งซี้หวาน หวาน หวานคัก แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บขนาด หากินยาก บักยาง ปีละเทื่อ ยามนี้ล่ะค่ะ ต้องอยู่ในป่าเด้อค่ะ บ้านใดบ่มีป่าบ่ได้กินเด้ค่ะ <laughs> มาอยู่บ้านป่าบ้านดงนี่ได้กิน แนวกินหลาย โอ้ย แซ่บคัก